ล้ม
เฮ้ยใครยิงอ่ะเธอเหรอบ้า
เขายิงเขายิง
เพื่อนเรายิงยิงยิงล้ม ชื่อเพื่อนเราขึ้นเดี๋ยว
มันฟื้นมันกำลังฟื้น ปืนนี้นิ่งดีกว่าเธอโคตรดีอ่ะ ยิงให้รถมันระเบิดอ่ะ
ไปเธอ
มันฟื้นแล้วอ่ะ
ไปหารถสี่ก่อน
进去进去。
ผมได้รถแล้วเดี๋ยวไปรับ
อืม รถตัวนี้ก็มีไม่ใช่
走了过走了走了。
เร็วเร็วเร็วคนที่ลา
งั้นถ้าเป็นได้ผลเกินไปไป รู้สึก
ปล่อยหมายเลขสามมันที่มันอยากเจอปล่อยมัน มีรถแน่ที่อ่ะ แล้วแบบนี้ขับยากที่ป่ายเลยรถ ไปเปล่าไม่ไปอ่ะกูไปแล้วนะ มีแต่เนินทั้งนั้นเลยดูเด็
ชอบว่ะปืน VSS อ่ะมันนิ่งมากเลยเธอยิงอ่ะ อ๋ออ๋อ
คุณเธอ เดินกับเราก็ได้มั้ง
อะไรอะไรอะไรอ่ะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
走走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 。
โอ้ยล้มอีเหี้ย
แล้วเธอออกจากรถทำไมอ่ะ อืม
อย่ามานะอย่ามานะคะ
คุณลงจากรถสองรอบแล้วนะ ลงแบบเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เขาเคยจะคานไปนะ แอบแอบไม่ให้มันเห็นหรอกมันไม่เห็นเขาหรอก มันเห็นเขาได้ไง แหวง
<sighs> เธอ
อีน่าเหี้ย
前面。
มันอยู่นั่นเหรอ
ดาว
อุ้ย
มาอย่างเงี้ยใครมาวะ
รู้รู้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะวงวงอ่ะ
ระเบิดวงอะ
ไม่ไอ้ที่มันเป็นสีฟ้าฟ้าเป็นโดมอะ
走走。
มาแล้วมาแล้ว ไปเลยมาไปเลยบวก
我这有一个，我这，这个我这
โง่เอ้ย
漂亮，
เจ็บไม่ดีเลยน้องโหแล้ววงห้าอีก
我感觉救不了哎呀，太疼了，
ปั๊มมันขึ้นมาไอ้นี่ก็ไม่รอดใช่ไหมเนี่ย วงบีบแรงแล้ว
จะถึงแล้วอีกที่แล้วอินเดียเลยนะเธอ
จะไปช่วยมัน
救不了，救不了，救不了，走。
ข้ามมาได้ปะวะ
เพื่อนตายแล้ว ก็มันมีอะไร มันมีจังเลย
เดี๋ยวบนหัวจังเลยวะ มีตกคนตายได้เวนเนอะ มันมิดปะวะบังมิดปะวะ ขวามือหนึ่งตัว ข้างหน้าก็มีสโมก โอ้โหวิ่งไปอย่างไกลเลยเฮ้ยเจอ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะเธอเห็นปะ
เฮ้ยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออหมอบอยู่หมอบอยู่ สัตว์เออต้องมาเสียเวลาจริงของมึงอ่ะนะ
โอ้โห เออเออเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด
หลบก่อนหลบมุมก่อน
เออ
โอ้ โหจังเลยจังเลยหลบมุม25 วิวงบีบ โอ้ยทำไมชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนี้เลยเนาะ เฮ้ยหมวก อืม
สามตี้สามตี้สองสามตี้นั่นแหละ ว้าย ติดแตกเลยครับ
ตายตอนเข้าวงเนี่ยแหละ ฝั่งมันน่าจะเหลือสามตัวหรือเปล่าวะ
ไม่ทัน วงบีบอะเธอแรงเวอร์คุณไงไงข้างหน้าเธอข้างหน้าเธอ โอ้
มันสู้ไม่ไหวอะเดี๋ยว
อันดับทีม